สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับบริษัทมีเดียออฟมีเดียจำกัดมหาชน และบรรดาเศรษฐีใจดีทั้งหลาย ขอนำทุกท่านเข้าสู่ เส้นทางแห่งความร่ำรวยกับรายการ เส้นทางเศรษฐี เส้นทางเศรษฐี
เป็นไงบ้างครับคุณไทยชอบไส้เดือนพันธุ์ไหนครับ พันธุ์ African Nightcrawler หรือ tiger ดีครับ
โอ้โหพี่ที่พี่พูดมาเนี่ยไม่ work ครับ
แล้วพันธุ์ไหนถึงจะดีล่ะครับ
<laughs> พันธุ์ที่ดีที่สุดเลยเนี่ยนะต้องเป็นพันธุ์อันกระเพก พันธุ์เอกพันธ์ <laughs> โอ้อยากจะบอกว่าดีทั้งพี่ทั้งน้องหน้าตาดีหมด
จู้ยเห็นด้วยครับเอาว่าหน้าตาดีทั้งคู่เนี่ยแต่ผมว่าไอ้เรื่องลีลาเลื่อนปลึดปลึดปลึดแบบไส้เดือนน่ะผมว่าพี่ไทยนำโด่ง <laughs> และที่เห็นกำลังให้อาหารไส้เดือนอยู่เนี่ยก็คือพี่ป๋องเจ้าของฟาร์มไส้เดือนที่อดีตเป็นวิศวกรโรงงานแต่ด้วยพิษเศรษฐกิจพี่เขาก็เลยมีอันต้องว่างงานแต่ตอนหลังเนี่ยพี่ป๋องก็ได้ไปเรียนรู้วิธีเลี้ยงไส้เดือนกับอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรียนไปเรียนมาจนถึงวันนี้ก็3 ปีเข้าไปแล้วพี่เขาก็เลยกลายเป็นเจ้าของธุรกิจฟาร์มไส้เดือนอย่างธีธัชฟาร์ม <laughs> แจ๋วมากพี่
คุณป๋องครับส่วนใหญ่คนที่มาซื้อไส้เดือนจากฟาร์มคุณป๋องเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรครับ
ส่วนใหญ่จะเอาไปขยายพันธุ์ครับหรือบางครั้งเนี่ยก็จะมีนายหน้ามาซื้อไปเพื่อบรรจุกล่องขายบ่อตกปลาร้านตกปลาครับ
แล้วในการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ย ต้นทุนสูงไหม
ต้นทุนไม่สูงครับเพราะเราใช้เศษอาหารในครัวเรือนของเราพวกพืชผักอะไรที่เราเหลือจากการใช้งานแล้วฮะเราก็เอามาเลี้ยงเป็นอาหารได้ครับ
ไม่ใช่แล้ววัตถุอุปกรณ์อะไรต่างๆที่เลี้ยงเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างไหมยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากครับอาจจะเป็นบ่อหรือเป็นกระมังเป็นถังก็ได้ครับ
ก็หาได้ง่ายๆตามในบ้านเรือนของเรา
นี่จะบอกอะไรให้ครับพี่ไทยว่าการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยมันง่ายแล้วก็ประหยัดกว่าเลี้ยงสาวๆเยอะเลย <laughs> ขั้นแรกนะครับเราก็นำผักสดใส่ลงไปในภาชนะที่เตรียมเอาไว้ตามด้วยมูลวัวนม แล้วก็พรมน้ำหมักทิ้งไว้สักประมาณ1 เดือน แต่ต้องคอยคลุกเคล้าทุกๆ3 วันนะครับเพื่อลดความร้อน จากนั้นก็ปล่อยไส้เดือนลงไปวิธีการปล่อยก็มีอยู่2แบบครับแบบแรกปล่อยลงไป1ตัวก่อนแล้วก็ดูว่ามันอยู่ได้หรือเปล่าถ้าอยู่ได้ก็ปล่อยตัวที่เหลือลงไป แบบที่2คือแบ่งพื้นที่ในภาชนะส่วนหนึ่งออก และเอาดินเก่าที่มีไส้เดือนอยู่ใส่ลงไป ถ้าดูแล้วไส้เดือนชอบอยู่ที่ใหม่ก็ปล่อยให้เพื่อนๆที่เหลือของเขาลงไปได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับเลี้ยงไส้เดือนนี้ไม่ยากเลยนะครับขอบอกเลยครับแต่ที่นี่นะครับไส้เดือนที่นี่เขาไฮโซจริงๆครับไฮโซเพราะว่าที่นี่เขาต้องรับประทานอาหารเสริม แล้วเวลาที่เราให้อาหารไส้เดือนนี้ต้องทำยังไงครับพี่
การให้อาหารของไส้เดือนเนี่ยเราให้แบบ2วิธี
ครับ ครับวิธีแรก
นะครับอย่างแรกเลยก็คือการแบบฝังกบครับ
ฝังกบหมายถึง
โดยการขุดเป็นหลุมๆๆๆนะฮะ
ครับ แล้วก็เอาอาหารใส่ลงไป
แล้วก็ขุด
แล้วก็เอาดิน
ครับ
กลบไว้เหมือนเดิม
กบไว้เหมือนเดิมครับ
นี่คือการให้อาหารแบบที่หนึ่ง
ครับ
และแบบที่สอง
ต่อไปคือเป็นเรื่องของให้หน้าดินครับ
ครับ
โรยอาหารบนหน้าดินเลยครับ
โรยไปเลย
หน้าดินหรือที่อยู่ของเขาเนี่ยฮะโรยไปเลยครับ
โอ้โหแล้วกี่วันถึงจะขายได้อะ
ก็ประมาณ 30-45 วันนะครับ
เลี้ยงถึง 30-45 วันถึงขายได้แล้วเด็กไส้เดือนอย่างเงี้ยที่เขาวางไข่อย่างเงี้ยกี่วันถึงจะวางไข่
ก็หลังจากเป็นวัยหนุ่มสาวแล้วเนี่ยก็ไข่ไปแล้วเนี่ยก็ประมาณ7วันถึงจะวางไข่
เดี๋ยวว่าอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะ พี่ป๋องขอดูไข่หน่อยดิ
แหมผมก็เขินเหมือนกันนะครับพี่
โอ้นี่เหรอครับนี่มันไข่แมงมุมเลยนะฮะเนี่ย
ครับคล้ายๆกันครับ
แล้วปกติเนี่ย ไส้เดือนเนี่ยเขาวางไข่เขาไม่ได้ไข่ใต้ดินหรือเอามาไข่ข้างนอกบนดินเหรอ
เขาไข่บนผิวดินครับ
แล้วไส้เดือนอย่างนี้เขาขายกันยังไงโลประมาณสักเท่าไหร่
ถ้าขายเป็นตัวก็ตัวละ5 บาทครับ
ขายกิโลกรัมละเท่าไหร่ฮะ
กิโลกรัมเนี่ยเริ่มเราขายอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทครับ
1,500 บาทอย่างนี้เดือนเดือนนึงมีรายได้ประมาณสักเท่าไหร่จากการเลี้ยงไส้เดือนนี้
25,000 บาทขึ้นไปนะประมาณแต่ละเดือนก็ไม่เท่ากันนะแต่เฉลี่ยแล้วประมาณ 25,000บาทจะมาขายตัวเขา
25,000 บาทขึ้นไป อันนี้คือขายตัวเขา โอ้โหก็เยอะเหมือนกันเนอะ
ครับ
เดี๋ยวขอถามหน่อย ต่างประเทศเนี่ยเขาเลี้ยงไส้เดือนกันนานหรือยัง
เลี้ยงกันมา200 กว่าปี100 กว่าปีแล้วครับ
<laughs>
100 กว่าปีครับ
100 กว่าปีแล้วเหรอ
ครับ
แล้วประเทศไหนที่ส่งออกมากที่สุดไส้เดือนส่งออกไส้เดือนมากที่สุด
ครับไส้เดือนที่ทำกันเป็นร่ำเป็นสันก็มีที่อเมริกากับอินเดีย
แล้วประเทศไหนที่รับซื้อไส้เดือนมากที่สุด
น่าจะเป็นแถวแถบยุโรปอะครับ
แถบยุโรป
สหภาพยุโรปแถวนั้นนะฮะครับส่วนที่รับซื้ออีกประเทศนึงทางจีนนะฮะ
สหภาพยุโรป
แหมรู้อย่างเนี้ยน่าจะหันมาเลี้ยงไส้เดือนตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย